คราวนี้เรามาดูเฉลยการบ้านข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับ คำถามแรกนะครับรายการแรกที่ให้ให้ทำรายการปรับปรุงก็คือ บริษัทยังไม่ได้บันทึกบัญชีค่าน้ำประปาเดือนธันวานะครับจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับ แสดงว่าได้รับ ใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาแล้วแต่ยังไม่ทำการบันทึกบัญชีนะครับ keyword ที่สำคัญก็คือตัวที่ยังบอกว่ายังไม่บันทึกบัญชี นะครับ ก็คือแสดงว่ายังไม่ได้ทำการชำระเงินอาจจะเพิ่งได้ใบแจ้งหนี้มานะครับดังนั้นหัวข้อที่เกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับเราจะบันทึกบัญชีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับโดยเดบิต ด้วยค่าใช้จ่ายคือค่าน้ำ ประปานะครับ อันนี้หมวดห้านะครับอาจารย์กำหนดให้เป็นสมมติห้าหนึ่งเจ็ดนะครับจำนวนเงิน สองพัน บาท แล้วเราก็จะเครดิตด้วยค่าน้ำประปาค้างจ่ายเป็นหนี้สินนะครับ สมมติอาจารย์อันนี้เป็นหมวดสองสมมติเลขที่บัญชีเป็นสองหนึ่งเจ็ดนะครับจำนวนเงิน สองพัน บาท นะครับนักศึกษาก็เขียนคำอธิบายว่า บันทึก นะครับ ค่าน้ำประปาหรือปรับปรุงค่าน้ำประปาก็ได้นะครับ มาดูข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็จะเป็นบริษัทรับค่าเช่าสำหรับระยะเวลาหกเดือนนะครับเป็นเงิน หกพัน บาทนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง โดยบันทึกเป็นรายได้ค่าเช่าเรื่องนี้เป็นการรับเงินซึ่ง keyword ของมันเนี่ยที่จะบอกเราได้ว่า มันเป็นรายการอะไรนะครับคือรับรายได้เข้ามาแล้วมีช่วงเวลา เห็นไหมครับมีช่วงเวลานะครับก็คือรับค่าเช่ามาเป็นเวลาหกเดือนแสดงว่าตัวนี้คือ เรื่องของรายได้ รับล่วงหน้านะครับ เรื่องนี้คือรายได้ รับล่วงหน้า นะครับทีนี้เรารับรายได้มา หกพัน บาท นะครับสำหรับกี่เดือนครับสำหรับหกเดือน ก็แสดงว่าเดือนละ นะครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน นะครับ ปีนี้นะครับ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ตั้งแต่เดือนตุลานะครับ แต่ว่าเราสังเกตว่าวันที่เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ้นเดือนตุลา ฉะนั้นเราจะต้องนับเดือนพฤศจิกานะครับ ก็พฤศจิกาธันวาเป็นเวลา สอง เดือน แสดงว่ารายได้ล่วงหน้าที่เป็นรายได้ค่าเช่าของปีนี้นะครับ เป็นรายได้ค่าเช่า นะครับ ปีนี้ นะครับ ก็คือ สอง เดือน เดือนละ หนึ่งพัน บาท นะครับ เป็นเงิน สองพัน บาท อันนี้คือรายได้ที่เป็นรายได้ของปีนะครับ เราก็มาดูก่อนครับว่ารายการนี้เป็นรายได้รับล่วงหน้าแบบอะไรนะครับ ตัวที่จะบอกว่าเป็นแบบรายได้หรือเป็นแบบหนี้สินนั้น อยู่ตรงที่คำว่าบันทึกนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ บันทึกไว้เป็นรายได้ค่าเช่าสำนักงานนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาพูดว่าบันทึกเป็นรายได้ค่าเช่าสำนักงาน ซึ่งรายได้ค่าเช่าสำนักงานนี้คือหมวด หมวดสี่ ก็แสดงว่ารายการนี้เป็นแบบรายได้นะครับ นะ ถ้าเป็นแบบหนี้สินมันจะต้องเติมคำว่ารายได้ค่าเช่าสำนักงานรับล่วงหน้านะครับ เรามาดูวิธีการปรับปรุงบัญชีวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับ เรารู้แล้วว่าเป็นรายได้ ค่าเช่ารับล่วงหน้าแบบรายได้นะครับ ฉะนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อาจารย์ตอบรายการปรับปรุงเลยนะครับ ก็คือเราจะเดบิตด้วย นะครับ ตอนที่เรารับรายได้มาเนี่ย เราเดบิตด้วยเงินสด เครดิตด้วยรายได้ค่าเช่าสำนักงาน หกพัน บาทนะครับ วันปรับปรุงเราจึงต้องเดบิตด้วย รายได้ ค่าเช่า สำนักงานนะครับ สมมติอาจารย์ให้เลขที่เป็น สี่หนึ่งสี่ นะครับ จำนวนเงินเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ เครดิตด้วย รายได้ ค่าเช่าสำนักงาน นะครับ รับล่วงหน้า นะครับ สมมติอาจารย์ให้เป็นเลขที่ สองหนึ่งสี่ แล้วกันนะครับ ทีนี้จำนวนเงินที่ใช้บันทึกบัญชีนี้จะเป็นเท่าไหร่ นะครับ จำนวนเงินที่เราใช้บันทึกบัญชีเราก็คำนวณนะครับ ถ้าเป็นแบบวิธีแบบรายได้เราต้องคำนวณนะครับ โดยนำรายได้ทั้งหมดนะครับ ลบด้วยรายได้ของปี ของปีนี้นะครับ ซึ่งข้อนี้รายได้ทั้งหมดคือ หกพัน รายได้ของปีนี้เราคิดแล้วครับตัวนี้ครับ สองพัน แสดงว่าเราใช้ตัวเลขที่บัญชีก็คือ สี่พัน นะครับ เอาตัวนี้มาบันทึกบัญชี นะครับ ตัวเดียวกัน ข้อถัดมานะครับ บริษัทยังไม่วางบิลค่าบริการลูกค้าที่ให้บริการไปเมื่อเดือนธันวาคมจำนวนเงิน สี่พัน บาทนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องรายได้ค้างรับนะครับ keyword คือยังไม่ได้วางบิล นะครับ ก็คือแสดงว่าเราให้บริการแล้วยังไม่เก็บเงิน ก่อนยังไม่เก็บเงินก็ยังไม่วางบิลด้วยนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้คือรายได้ค้างรับ นะครับ ถ้ารายได้ค้างรับก็ไม่ยากนะครับ เราก็บันทึกบัญชีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ โดยเราจะเดบิตด้วย นะครับ รายได้ ค่าบริการค้างรับ นะครับ ซึ่งเป็นบัญชีหมวดหนึ่งนะครับ สมมติอาจารย์ใส่ หนึ่งสองสอง นะครับ เครดิตด้วย รายได้ค่าบริการ นะครับ อันนี้เป็นหมวดสี่นะครับ เลขที่บัญชีอาจารย์ให้ สี่สองสอง จำนวนเงิน โจทย์บอกมาอยู่แล้วครับ สี่พัน บาท อย่าลืมใส่คำอธิบายรายการด้วยนะครับว่านะครับ จะเขียนคำว่าปรับปรุง รายได้ค่าบริการก็ได้นะครับ นะครับ บันทึกแบบนี้ ข้อต่อไปนะครับ ก็บริษัทจ่ายค่าเบี้ยประกันนะครับ ประกันภัยสำหรับ หนึ่ง ปีจำนวนเงิน เก้าพัน บาทนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง บันทึกไว้เป็นบัญชีค่าเบี้ยประกันภัย รายการนี้ keyword อยู่ตรงไหน นะ ตัวไหนที่บอกว่าเป็นเรื่องปรับปรุงอะไร นะครับ ก็เราก็รู้ว่าเราจ่ายค่าใช้จ่ายครับ คือจ่ายค่าเบี้ยประกัน แล้วโจทย์มีให้ระยะเวลาให้เราด้วย นะครับ ก็คือ หนึ่ง ปี ดังนั้นเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายแล้วมีช่วงเวลาให้ ก็แสดงว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนี่ย สามารถปรับปรุงได้สองวิธีขึ้นอยู่กับการบันทึกบัญชีไว้นะครับ ซึ่งก็จะมี ปรับปรุงแบบสินทรัพย์กับแบบปรับปรุงแบบค่าใช้จ่าย ต้องดูว่าวันที่จ่ายเงินไปเนี่ยบันทึกบัญชีแบบไหนนะครับ ซึ่งในโจทย์นี้นะครับ โจทย์ก็บอกมาแล้ว นะครับ โจทย์บอกมาคือตรงนี้ครับ บันทึกบัญชีเป็นครับ เป็นค่าเบี้ยประกันภัย ซึ่งค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ยเป็นบัญชีในหมวด ห้า นะครับ แสดงว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าตัวนี้นะครับ บันทึกบัญชีไว้เป็นแบบค่าใช้จ่ายนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะมาปรับปรุงกันเรามาคำนวณก่อนว่าเป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะโจทย์ไม่ได้บอกค่าใช้จ่ายของปีนี้บอกแต่ยอดรวมมาให้ อ่ะ ค่าเบี้ยประกันนะครับ เก้าพัน บาท สำหรับ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีก็คือ สิบสอง เดือน เฉลี่ยแล้วนะครับ เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ทีนี้ปีนี้เราได้ใช้บริการเบี้ยประกันภัยไปกี่เดือนนะครับ เราก็นับจำนวนเดือนจากวันที่หนึ่งตุลาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาก็เท่ากับสามเดือน นะครับ เอาสองตัวนี้คูณกันนะครับ เป็นจำนวนเงินที่เราใช้บริการไป ได้เท่ากับ สองพันสองร้อย ห้าสิบ บาท นะครับ อ่า เรารู้แล้วว่าตอนที่ เกิดรายการเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาได้เดบิตค่าเบี้ยประกันภัยเครดิตด้วยเงินสดไว้ เก้าพัน วันนี้เราจะปรับปรุงนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เราจะปรับปรุงบัญชีกัน เราก็จะเดบิตด้วย ค่าเบี้ยประกันภัย จ่ายล่วงหน้า นะครับ เป็นบัญชีในหมวดหนึ่งนะครับ แล้วเราเครดิตด้วยค่าเบี้ยประกันภัย นะครับ เป็นหมวดห้า จำนวนเงินที่ใช้บันทึกบัญชีคำนวณยังไงครับ ถ้าเราบันทึกค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าแบบ แบบค่าใช้จ่ายนะครับ จำนวนเงินที่ใช้บันทึกบัญชีต้องเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมด เอาค่าใช้จ่ายที่รวมนะครับ ทั้งหมดเลย ลบด้วยค่าใช้จ่ายของงวด ค่าใช้จ่ายของงวดหรือของปีนี้ นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่าย ทั้งหมดโจทย์บอกมาแล้วคือ เก้าพัน นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายของปีนี้ก็คือ สองพัน สองร้อยห้าสิบ นะครับ มาจากตัวไหน เดี๋ยวอาจารย์ชี้ให้ดู มาจากตัวนี้ครับ เอาตัวนี้มาใช้นะครับ เราจะได้คำตอบ หกพัน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะใช้ในการบัญชีแล้วก็เขียนคำอธิบายว่าปรับปรุงค่าเบี้ยประกันภัยนะครับ